เพื่อนในห้องไม่มีมารยาทจะทำยังไงดีครับ
เมื่อไหร่แม่งจะเลิกประชุมวะแม่งนานชิบหายเลยวะ
เออว่ะเห็นด้วยไอ้เหี้ย
เออแล้วกูหิวข้าวไปหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนครับทุกคนครับใจเย็นนะครับตอนนี้เรากำลังประชุมกันอยู่นะขออยู่ในความสงบนะครับผม เอาล่ะมีใครสงสัยอะไรไหม
เงินเดือนขึ้นตอนไหนครับเงินเดือน
เมื่อไหร่ผมจะได้เล่นครับผม
เงินตอนไหน
สำหรับวันนี้มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ
มีครับ
เชิญครับ
พอดีอยากถามว่าเงินเดือนจะขึ้นตอนไหนล่ะครับ
สิ้นเดือนนี้ครับผม
แม่งเอ้ยงานเยอะชิบหายเงินเดือนก็น้อยอีก
งั้นเดี๋ยวผมจะลดภาระงานลงให้นะครับ
เฮ้ยกูทำโอทีทั้งคืนให้เงินเงินกูแค่นิดเดียว
งั้นเดี๋ยวจะเพิ่มเงินโอค่าโอทีให้นะครับขอโทษด้วย
แขนกูหักเงินประกันก็ยังไม่ได้
ถ้างั้นให้เอาใบรับรองแพทย์มาเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลได้เลยนะครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ
เชิญไม่ทราบว่า deadline ของงานนี้กำหนดส่งเมื่อไหร่ครับ ขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ ใครให้มึงถาม ขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ครับผม
ขออนุญาตถามครับ
เชิญครับ
พรุ่งนี้ผมลาได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เป็นไงบ้างครับกับห้ามารยาทในการพูดสำหรับวันนี้พวกผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
หัวก็เริ่มจะทริป